ต่อไปปฐมพุทธภาสิตคาถา อเนกชาติสังสารัง สันทาวิสังอนิพพิสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณ ได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสาร อันเป็นอเนกชาติ ขหาการังคเวสันโต ทุกขาชาติปุณปุนัง แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือน คือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไป ขหาการกทิโทสิ ปุณเคหังนากาสิ นี่แน่นายช่างปลูกเรือน เรารู้จากเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สัพพะเตภาสุกาภาคา ขหะกูตังวิสังขาตัง โครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว วิสังขารคตังจิตตัง ตัณหานังขยมัชฌตาติ จิตของเราถึงแล้ว ซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา คือพระนิพพาน จบปฐมพุทธภาสิตคาถา